ทางด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้เร่งรัดคณะกรรมการซอยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอกันทรลักษณ์ได้มีการพิจารณาหาแนวทางให้ความซอยเหลือผู้ประสบภัยจากสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเฮ็ดให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายถึง สิบสอง ตำบล สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังคาเรือน มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนัก สามสิบสอง หลัง ซึ่งเบื้องต้นมีการประเมินความเสียหายกว่า สามสิบ ล้านบาทโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นเน้นย้ำค่ะไม่มีการบริหารงานของศูนย์ประสานงานซ่อมแซมบ้านเรือนที่รับผลกระทบจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาประจำท้องถิ่นเพื่อประสานความเข้าใจค่ะและการรับแจ้งความต้องการของเจ้าของบ้านที่เพิ่นได้รับผลกระทบเพื่อให้การขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเป็นไปอย่างรวดเร็วถึกหม่องถึกจุดตามความต้องการของพ่อแม่พี่น้องโดยเน้นย้ำว่าต้องยึดความต้องการของพ่อแม่พี่น้องเป็นหลักที่เพิ่นได้รับผลกระทบอย่างหนักนี่เป็นหลักเลยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอื่นๆก็ซอยเหลือคือกันบ่ถิ่มบ่ปานะคะผู้ใดที่อยู่ในพื้นที่ท่านผู้ว่าย้ำแล้วว่าให้ลงไปหาพ่อแม่พี่น้องไปถามพ่อแม่พี่น้องว่าต้องการหยังขาดเหลืออีหยังให้ซอยหยังตามระเบียบหลักเกณฑ์โดยให้ฟังความต้องการของพ่อแม่พี่น้องเป็นหลักซึ่งเทื่อนี้นะคะทางท้องถิ่นสิบสองแห่งก็ได้มีการสำรวจความเสียหายความซอยเหลือตามระเบียบไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ